เอาอีกแล้วครับ รถพังอีกแล้ว ออกมาจากบ้านบ่ทันไปฮอด บ่ฮอด 20 นาทีอยู่ ฮอดสารคามมาเลย มาลุ้นกันว่าสิฮอดงานจักโมง อากาศก็ร้อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย สิซื้ออยู่ดอกเลขทะเบียนรถคันนี้ ฮ้าง ฮ้างซุมื้อ
กำลังมากำลังมา
กำลังซ้อมอยู่ครับ ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้ว ฮอดราศีสไลด์จักโมงก่อนแม่ ฮอดราศีสไลด์จักโมงบัดนี้เฮา
ฮอดราศีสไลด์ตอนนี้จักโมงแล้ว เที่ยง
เที่ยงตัว
จะเข้าห้องน้ำ
ก็อยู่แต่ก็คือเข้ากันอยู่ในห้องน้ำ ก็อยู่นี่แตกตึมๆ อยู่นี่
เออ
นี่เด็กย่างเข้าไปข้างในพี้ บ่แม่นติ
บ่แม่นเยี่ยวนะสู
เอาติ ป๊าด เด็กน้อยเทิงรถคือพากันนอนได้วะ ฮะ แม่ขนาดรถคันนั้นเปิดพัดลมแบบบักเอาเลย แม่น เฮาก็มานั่งถ่า สิซื้อเลขรถคันนี้เด้อนี่เด้อ ฮ้างดูหลาย
ไป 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 มาเร็ว มาเร็ว
เพิ่นกำลังไล่ลม อิหยังฮะ เบิ่งว่ามันรถมันสิใส่เกียร์ได้บ่
พอแล้ว พอแล้ว
รถพังคันหนึ่ง สุคันก็ต้องจอดถ่า อันนี้ก็ต้องจอดถ่า คันพุ้นก็ต้องจอดถ่า ตอนนี้ก็พากันแยกย้ายตามฮ่มไม้ครับตอนนี้ อยู่กันไปก่อน แดดฮ้อนๆ ข้าวก็หิวเลยพี่น้อง เทิงรถมีแต่พัดลม พัดลมโตเดียวพร้อม เนี่ย คันใจบ่มักอีหลีมันอยู่บ่ได้เด้หมอลำ <laughs> อันนี้ก็จอดถ่ากันสามคันครับ ดีต้นรุ่นเมื่อกี้เพิ่นบอกว่าบ่ติดไอ้ รถบ่ดับกลางสี่แยกไฟแดง ยังบืนมาจอดอยู่ไหล่ทางไอ้ข้างทางได้อยู่ แล้วเราบ่พ่อ อยากเข้าห้องน้ำก็อยากเข้าบัดนี้สิบ่ได้ย่างเข้าไปข้างในอีกติบัดนี้เอ้า นี่นะครับก็สิได้พากันอยู่นี่ล่ะ ตามร่มไม้ท่าก่อนเพราะทั้งรถนี่ร้อนแรงหลาย แม่นว่าเตาโอ้คันรถบ่แล่นนี่พากันอยู่บ่ได้เด้อ <laughs> ยอมใจเด็กน้อยเด็กน้อยเขาพากัน อดทนอีหลี ต้องเร่งเครื่องเบิ่ง <laughs> เออเอาอีก เอาอีก เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่จักสิฮอดได้อีก บ่ฮู้สิไปฮอดไสได้อีก อากาศตอนนี้38องศา วันนี้บ่จ่มอิหยังจ่มหยังแต่คือร้อนบักคักเลย อันนี้เพิ่นแล้วแล้วบ่แม่เนี่ย แล้วแล้วบ่เนี่ย
ยังแล้วลูก ถ้ามันซ่อมมันนานยังไงถ้ามันซื้อมาเปลี่ยนมันก็เร็ว
ตอนแรกนึกว่าเราจอดเซเว่นแล้วนึกก็นอนหลับตื่นขึ้นมาเอ้าก็ยังอยู่หม้องเก่าอยู่เลย
ตั้งแต่11 โมง
ป๊าด อันนี้เที่ยงครึ่งเลยเด้นี่ ป๊าดชั่วโมงครึ่ง นี่ผู้ซ่อมรถเฮาครับสู้ๆเด้อพ่อเด้อ ขึ้นรถก่อนบัดนี้ รถซ่อมตั้งแต่11โมง
หลายเป็น
เอาพระเอกขึ้นหน้าเอือดแต่สัว อะไร
ร้อน ร้อนมาก
ใครจะไม่ร้อนได้ไปนั่งอยู่ใต้ร่มไม้กับแม่โดม ทั้งรถไม่ว่าเตาอบ นอนได้จั่งใดวะเนี่ย เห็นแต่ตีน นี่แหละครับกำลังสิออกเดินทางแล้วจั่งซั้นผมขอปิดคลิปส่ำนี้เด้อฮะ เดี๋ยวฮอด ไสแล้ว เป็นจั่งใดต่อนะสิ แจ้งความคืบหน้า <laughs> ตอนนี้11ตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้วบ่รู้ว่าสิฮอดงานจักโมง สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้เด้อครับผมสวัสดีครับ